ปู่ก้อน คิงเป๋นหยังน่ะ แล้วคิงจะไห้เยียะใดน่ะ
กูกิ๋นเหล้าคนเดียว กูง่อม
แล้วคิงยังบ่ส่งไลน์ไปจวนปู่อ้ายปุ๋มมากิ๋นตวย
ปู่อ้ายปุ๋ม มันบ่มีแฮงละ มันส่งไลน์มาว่า กิ๋นเต๊อะ แฮงบ่มี มันเฒ่าละอี้
โอ้ แล้วก็บ่าแดงลูก บ่าแดงนึ่งน่ะ ตี้อยู่บ้านเหนือน่ะ คิงยังบ่จวนมันมา
บ่าแดงนึ่ง หมอห้ามกิ๋นเหล้าละ หมอบอกว่ามันเป๋นโรคตับระยะสุดท้าย
อั้นคิงก็ไปจวนปู่นุปะ
ปู่นุสบาย มันต๋ายไปหลายปี๋แล้วลูสู
ฮะ อั้นก็เอาปู่ลิก็ได้ปะ
ปู่ลิทำไม มันต๋ายไปเมื่อ 2 เดือนตี้ผ่านมาเนี่ย หมูกา
มันต๋ายละ โอ้ย อั้นก็เอาไอ้ดีใบ้ปะ
ปู่ดีใบ้สบาย มันก็เอาเผาไปอาทิตย์แล้วนะสู
เอ้ย แล้วเมื่อใดคิงจะต๋าย